แมวไทยโบราณเป็นแมวที่เชื่อว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทย และบันทึกไว้ในสมุดข่อยโบราณว่ามีรูปร่างลักษณะสีสันที่สวยงาม อีกทั้งยังเชื่อว่าหากเลี้ยงแมวไทยมงคลไว้ในบ้านจะให้คุณแก่เจ้าของ ทั้งทรัพย์สิน เงินทอง อำนาจ หรือบารมี นอกจากนี้แมวไทยยังมีนิสัยอ้อนเก่ง รักบ้าน รักเจ้าของ ฉลาด และคล่องแคล่วว่องไว ด้วยคุณลักษณะเหล่านี้จึงทำให้แมวไทยกลายเป็นที่รักของทาสแมวทั้งในไทยและต่างประเทศ วันนี้ Gashapon Random จะพาคุณไปทำความรู้จัก 5 แมวไทยโบราณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ อันดับที่ 1 สุภาลักษณ์ สุภาลักษณ์หมายถึงลักษณะที่ดีงาม เชื่อว่าหากเลี้ยงไว้จะให้ยศถาบรรดาศักดิ์ ลาภยศและความเจริญรุ่งเรือง ลักษณะรูปร่างขนาดกลาง สง่า ขายาวเรียว ฝ่าเท้าอวบ ศีรษะค่อนข้างกว้างกลม ตัวจะมีสีทองแดงหรือสีน้ำตาลเข้มทั้งตัว ตาสีเหลืองอำพัน หนวดมีสีเหมือนลวดทองแดง ฉลาด เปี่ยมล้นไปด้วยพลัง กระตือรือร้น ขี้เล่น และติดเจ้าของเป็นอย่างมาก อันดับที่ 2 วิเชียรมาศ วิเชียรมาศหมายถึงเพชรแห่งดวงจันทร์ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Moon Diamond เชื่อว่าหากเลี้ยงไว้จะมีสมบัติเพิ่มพูน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ลักษณะรูปร่างปราดเปรียว สง่างาม หน้าผากมีรอยหยักทำให้เป็นรูปหัวใจ ดวงตาสีฟ้าสดใส ผิวหนังบริเวณจมูกและริมฝีปากมีสีเงินหรือสีม่วงอ่อน ขนสั้นเน้นสีขาวหรือสีน้ำตาล มีแต้มสีครั่งหรือสีน้ำตาลไหม้บริเวณใบหน้า หูทั้งสองข้าง เท้าทั้งสี่ หางและอวัยวะเพศ แต่ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวกันกับแมวเก้าแต้ม อันดับที่ 3 ศรีสวาทหรือโคลาช ศรีสวาทหมายถึงความรัก หากชื่อว่าเลี้ยงไว้จะนำพาซึ่งความสุขสวัสดิ์เป็นมงคลแก่เจ้าของ ลักษณะรูปร่างปานกลางค่อนข้างกลม หูใหญ่ตั้งโด่ง ดวงตาสีเหลืองสดหรือสีเหลืองอมเขียว ขนเรียบสั้นถึงยาวปานกลางเป็นมันเงา โคนขนมีสีขุ่นเทา ปลายสีเงินหรือสีดอกเรา จึงมีชื่ออีกชื่อเรียกว่าแมวมาเรศหรือแมวดอกเรา อันดับที่ 4 ขาวมณีหรือขาวปอด ขาวมณีหมายถึงแมวที่มีผิวกายขาวสะอาด เชื่อว่าหากเลี้ยงไว้จะจำค้ำคูณเจ้าของและนำโชคลาภมาให้ ลักษณะรูปร่างลำตัวยาว ขาเรียว สีขนผิวกายสะอาดขาว หัวทรงสามเหลี่ยมคล้ายหัวใจ จมูกสั้น หูตั้งใหญ่ ขนนุ่มเนียนสนิท ในตาสีฟ้า สีเหลืองอำพันหรือตาสองสี อันดับที่ 5 โกนจา โกนจาหมายถึงนกกระเรียนหรือเสียงดังกังวาน เชื่อว่าหากเลี้ยงไว้จะช่วยประสบความสำเร็จเสริมอำนาจวาสนา ลักษณะท่าทางสง่าเหมือนสิงโต มีปากเรียวแหลม ดวงตาเป็นประกายสีเหลืองอมเขียว ขนเส้นเล็กสั้น ละเอียดนุ่ม เรียบตรง ดำสนิทตลอดทั้งตัว จึงมีชื่อเรียกว่าแมวดำปอด เพื่อนๆอย่าลืมไปเช็คนะครับว่ามีแมวมงคลเนี่ยในบ้านเพื่อนๆหรือเปล่า และถ้าเพื่อนๆมีแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราข้างล่างด้วยนะ หวังว่าวิดีโอนี้จะให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ หากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ